อืม ตั้งท่าจะโดด <laughs> โดดไม่ได้จังหวะอีกข้างบนล้มกิ่งลงมา อืม ยั้วเยี้ยไปหมดเลยอ่ะ
อืม
อืม มันเล่นกันแหละฮะนี่ไม่ได้กระโดดหรอก
อืม
อืม
ไอ้ตัวเล็กสองตัว
ตัวเล็กยังไม่กล้าโดด
อุ้ยตัวนี้นี่อุ้มมาเลย อุ้ยกระโดดทั้งท้องทั้งลูกอยู่ในท้อง
อืม
เหลือสองตัวทำไงดี บานเลย
มากันเต็มเลยไม่ใช่แค่สองตัว
ตัวเล็กโดดแล้ว
แล้วมันโดดไปไหนอะโดดไปต้นไม้เล็กข้างล่าง โอ้มันมานี่แล้วมัน มันจะไปไหนกันเนี่ยดึกดื่นค่ำคืนแล้ว
มันเดินทั้งคืนแหละพวกเนี้ย
เนาะ
อืม
ก็ไปมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละมันจะหลงป่ามั้งมั้งหนิ
อืม ไม่หลงหรอก
มันจำได้ไงวะ
ฝูงนี้มันใหญ่มากนะเนี่ย
อืม